สวัสดีครับทุกคน
ทำเป็นหรือเปล่านะ
เฮ้ย นี่เอาละ เอาละเพื่อน
ฮะ ทำเป็นไหมเบียร์
ไม่รู้ แต่ที่รู้ปลาอยู่ก็เถอะ เฮ้ย ผมกินเหรอ อ๋อ
ของผมยังไม่กินนะ
เดี๋ยวลองฟังใหม่ดิ เฮ้ย เนี่ย เนี่ย อื้อหือ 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 จู จู มาเลยวะ เฮ้ย แรงเยอะวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยหลุด ไอ้สัส หลุด พันกับคัน พันกับคันเพื่อนผมเลยนะ โอ้โห หลุดทุกคน
บ่อข้างบ้าน
บ่อข้างบ้าน โอ้ย นี่ไง เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อ เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อขนมปังก่อนนะ เดี๋ยวละ เกี่ยวแล้วนะ โอเค ฟูนิดนึง หัวก็เกือบหมด เอา มึงแดกวะนะ แดกวะนะ คันโม้อะ ลงมาดิ นี่จะปวดไม่ก็หนักจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าดิสัตว์ เดี๋ยวปลาไม่แดก เฮ้ย หวานเลย น้ำสวน ไอ้แม็ก อยู่ อยู่ไหม นี่ครับ อยู่
อยู่แล้ว โอ้ ใหญ่เกิน
อยู่นะ
โอ้